นี่นะคะ หลังจากผสมไป สองอาทิตย์นะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆมากมายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการฝังตัวของเด็กน้อยอยู่นะคะ ก็จะมีแค่ ตึงๆขึ้นนะคะ เสียงวันนี้ก็จะเป็นแบบว่า แหบๆนิดนึงเพราะไม่สบายนะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นชัดก็คือนมจะแดงขึ้นนะคะ นมจะเป็นสีแดงแล้วก็ท้องก็จะเริ่มแข็งขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะคลำๆเบาๆดูมันก็จะแข็งๆตรงนี้นะคะ จะมีเมือกเบาๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีเมือกเบาๆนะคะ ชิว ตุน้องหมาขนที่ยาวนะคะ จะสังเกตง่าย แต่ถ้าเป็นน้องหมาขนสั้นนะคะ จะสังเกตยากมาก เพราะว่า มันไม่มีอะไรให้เราสังเกตไงว่ามันมีเมือกหรือไม่มีเมือก น้องจะเลียตลอด นี่นะคะเห็นไหม โอ้โถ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  อันนี้กล้องมือถือมันก็จะไม่ค่อยชัดนิดนึง จะเห็นเส้นเลือด เบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ คนนี้ แม่นี่อีกแล้วนะคะ เห็นไหม คนนี้อีกแล้ว
นี่นะคะ สี่สัปดาห์เกือบห้าสัปดาห์นะคะ ท้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ท้องสองท้องสามเราก็จะดูง่ายขึ้น เพราะมันจะ ใหญ่ๆ จะอ้วนๆนะคะ นี่ค่ะ ท้องก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะคะ สี่กับห้าสัปดาห์แล้วนะคะ นี่นะครับก็ผ่านมาแล้ว เจ็ดจะแปดอาทิตย์แล้วนะคะ สังเกตว่าท้องน้องจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่ที่สุด ในนี้นะคะจะเจ็ดอาทิตย์จะแปดอาทิตย์นี้นะคะ จะเริ่มมีน้ำนมแล้วนะคะว่าเข้าอาทิตย์ที่เก้าน้องก็จะเริ่มคลอดแล้วนะคะ เห็นไหม อาทิตย์ที่เก้าน้องก็จะคลอดนะคะ ก็จะครบหกสิบวันพอดี ท้องใหญ่มาก ที่ไม่ได้ถ่ายเอ่อ อาทิตย์ที่หกนะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อาการเป็นยังไงนะคะ ปกติคนนี้นะคะ ไม่ปฏิเสธอาหารใดๆนะคะ ตัวนี้ผิดแปลกก็ ผิดแปลกไปนิดนึงนะคะ สังเกตหางจะตกนะคะ สั่น ไม่สนใจอาหารนะคะ นี่นะคะ แปดสัปดาห์จะเก้าสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าท้องจะเล็กลงนะคะ นี่เป็นแสดงอาการว่าใกล้แล้วนะคะ เล็กจริงๆนะคะ เล็กมาก เล็กลงกว่าประมาณ เจ็ดแปดวีคนะคะ นี่จะแปดจะเก้าแล้ว จะใกล้แล้วนะคะ อีกไม่นาน